ฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุสาธุ ผงขาทั้งหลาย ได้เขาใส่บาตรเป็นทาน และปัจจัยเป็นทาน เป็นการบริสุทธิ์ สัวขีนใจไร้ทรัพย์อัปปัญญา เป็นคนอนาถาเหมือนดังสัตว์นี้ ขออย่าได้มี ขอให้ถึงศาสตร์สั้นอรหันต์ อันพุงขาทั้งหลาย ได้เที่ยวไปมาในวัฏสงสาร ขอมีใจชื่นบานตามธรรมพระเจ้า ตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานังปรมังสุขัง อาหังบุตตาจาโค สาธุ อุกาสาสโนพันเตสุขาวรยาจะธรรมเทศนายาจามะอธิปัสสติปฏิโนทานังอนุตตริสามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม
สาร
รถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจตาริปุริสายุคานิอา